อ่านะครับพาไปดูนะครับวิธีการเอายุงลงจากรถนะครับผม <laughs> โอ้โหนะครับ <laughs> ลังโยกถอยนะครับตอนนี้นะครับผม นี่ครับวิธีการ อ้าว อีซูซุคันแกร่งของเรานะครับวันนี้นะครับผม ยกยุงเป็นหลังเลย <laughs> นี่ครับก็จะเอายุงลงนะครับผม นะครับ นะครับ อ้าว นี่ครับผม ตรงเลยตรงเลยตรงเลย <laughs>
เจ้าภาพก็เล่าว่า
สภาพกำลังมาครับกำลังเดินทางมา นี่ครับประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวจะเอาลงนะครับผมเดี๋ยวรอเจ้าภาพ นะครับผม อ้าวบึดจำบึดยกแล้วครับผม <laughs> อันนี้ก็กำลังยกนะครับ ของแรงแข็งขันนี่ให้ยุงลอยออกจากตัวกระบะรถนะครับผม โอเคนะครับลอยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็นำรถออกนะครับผม พลขับกำลังมาครับผม นี่ นี่ครับเป็นวิธีการย้ายยุงนะครับผม ถ้าเป็นยุงเล็กๆนี่ก็ใช้รถนี่แหละครับผม อ้าว เดินหน้ากันครับลูกพี่ เอาหักเลยหักเลย <laughs> เออเอาโยกถอยพี่ อืม อืม เลย โน่นะครับผมไปแล้ว พนักงานเข็นเสานะครับผม เอารถออกก็นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้เราใช้ เครนนะครับในการยกอยู่นะครับผม ใช้รอกนะครับผมยกเอ้า <laughs> นี่ยกของแท้ครับผม <laughs> นู่นไปแล้วนะ <laughs> ใช้รอกยกแล้วตอนนี้ นะครับเดี๋ยวจะวาง นี่ครับกับ ตัวเสาปูนนะครับแล้วก็มีตอหม้อนี่ครับผมล็อกนะครับเทปูนล็อก แข็งโป๊กเลยทีนี้นะครับผม นี่ น้อง โอ้ อ่าตอนนี้ก็กำลัง ติดตั้งเสานะครับ นี่ครับ ใช้น็อต นะครับน็อตยาวเหลือๆเลย ใส่สบายๆเลย
ញ៉ាយ៉ាងកប៉ះធ្ងន់ យ៉ាងទៅប៉ះមើលត្រាយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងន់
បាទឡើយវត្តនេះចុះ
មកបាញ់ទៅអ៊ូអាទៅ
เอายิงเลยปรดเออ
เออบอกបានដាក់ទៅទៅបាក់เลย
រូបមានវាបាទតោះវាជិះបា
นี่
យើងលុំហ៎វាទៅអត់នឹង
นี่ก็นะครับผมนำวงบ่อนะครับ ล็อกคอเสานะครับผมนะครับ เราต้องล็อกทุกต้นนะครับผมพอใส่เสร็จก็จะผสม ปูนนะครับผมหินทรายนะครับเทล็อกเข้าไปนะครับตอนนี้ก็อยู่หนึบเลยนะครับผมอ่านี่นะครับผมขั้นตอนนี้นะครับ อ่า อ่าบึดจำบึดนะครับผม อันนี้ก็กำลังผสมปูนเพื่อที่จะเทนะครับผมนี่
ทีมงานเนี่ย
ทีมงานสงเงนะครับผม นะครับ สมปูนเพื่อจะเทล็อกคอเสานี่นะครับผม
เย็ด กูมามั้ง
ชวดนี่
แน่เลย ฮะ แน่เลย อู้หลอกดูดูดู โอ้เลย
อ่าท่านผู้ชมวันนี้ก็นะครับผมช่างก็ได้เทปูนนะครับทยอยเทนะครับล็อกคอเสา ของยุ้งนะครับผม นี่ครับผม
เก็บใส่ฟลึงก็
นี่อันนี้ฝั่งทิศตะวันตกนะครับอ่าเสาสามต้นนี่กำลังทยอยเทส่วนฝั่งทิศตะวันออกนะครับเทเสร็จแล้วตอนนี้เหลือวิธีการปาดแต่งนะครับผม อ่าส่วนสองลูกนี้นะครับปาดแต่งเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผมอ่าพอเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ ทางช่างก็จะรอให้ปูนเซ็ตตัวนะครับผม
ชั่วโมง
ประมาณ ประมาณสี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงนะครับทำให้ปูนเซ็ตตัวเสร็จแข็งเสร็จถึงจะเอาอุปกรณ์รอกออกนะครับผมอ่านะครับ พอทำอุปกรณ์รอกออกเสร็จก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผมวันนี้นะครับดีดยุ้งนะครับผมที่ย้ายยุ้งนะครับที่นิคมสายสองนะครับอำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอ่านะครับ อ่านี่เด้อนะครับผม อ่าแบตเตอรี่ของผมก็จะหมดแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บภาพรวมๆให้ชมกันนะครับผม ตอนนี้เป็นยุ้งนะครับสองพนักนะ นะครับ ยุงสองพนักนะครับ ที่คลิปหน้านี้นะครับ เราย้ายมาจากนู่นนะครับผม โดยใช้หกล้อนะครับนะครับ ขนเข้ามานะครับผม
เงียบเงียบไปไงวะ
แล้วก็มาวางนี่ครับปุ๊บแล้วก็ ทำการล็อกคอเสานะครับผมอ่า นี่ครับเทปูนล็อกคอเสานะครับ พอเสร็จแล้วก็นะครับ เอาอุปกรณ์ออกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอุชตับคงไม่ได้ถ่ายทำให้จบเพราะว่าแบตเตอรี่หมดนะครับผม <laughs> นี่ครับผม นี่ อ่านะครับ เดี๋ยวอุชตับก็นะครับ ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมอ่าคลิปหน้า ส่วนสถานที่นะครับ รอติดตามกันว่าที่ไหนนะครับผมโอเคครับผมกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ่ากับทีมงานดีดบ้านดีดยุ้งอีสานนะครับ แล้วก็อุชตับคนเอ่ออุชตับคนสุรินทร์อำเภอปราสาทตัวนะครับ เป็นแอดมินนะครับผมอ่าเจอกันใหม่เด้อครับสวัสดีครับผม